พอนรว่าทุกไปกี่ทุกท <invoke> ีน <Gym. Napoleon> ี <moon> ้ก็นั่งสี่ยเ็าอ้ยททุกแ่นทุกตัวมาทุกอย่าทงจะบอกใหทที่ใรเนทีเื่อรับงขอบคุณข้ากับคุณป้าคไรย่างนไม่เที่ยวแล้วไม่เที่ยวแล้ว สวัดครับป๋าสวัสดีสวัสดีครับหลานหลานไม่ดีป๋าอายุแกน่าเกลียอแกน่กสรเสรีละยองครับเสรทีละยองเสรทีล ก็3ล้านเท่ากับครับแล้วๆๆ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  อุ่นที่นั่งไม่ใช่นะขอบคุณครับมีใจมากเลยทุกคนมีวันนี้ครับขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนนุยสันทีครับไม่นไม่ไม่ไม่เป็นโขอบคุณครับขอบคนครับ ผมเน้องแปน้องลย้โอเคโอเคได้ใจจาใจจกเขาจะทันเนาะเ่อก้ปูปลูองอะไรก็ด้สองกี่รอสอี่รอแล้วขอบคุณครทาตัวเท้าต่างปร เรื่องจะว่าอะไรก็ตามทุกคนต้องไปทุกคนต้องไปทุกคนต้องเลยุกคนต้องไปทุกคนต้องไปทุกคนต้องไป